กูไม่เคยเลย เหี้ยบอกว่าโง่ปุ๊บอุกกาบาตลงมานะตั้มตั้มตั้ม เรียบโอ้ยไอ้ที่ไม่ใช่อุกกาบาตตะดู
<laughs> อุ้ย เหี้ย
เฮ้ยหลังเข้าไอ้เหี้ยหลังเข้า
กำลังไป
โอ้โอ้ยหอก ไหนอุกกาบาตอุกกาบาตไอ้เหี้ย
เนี่ยไหนมึงบอกว่ามันไม่แซ่บไง
ไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วว่าทีมนั้นทีมเดิม
อุดบันไดได้ไหม เฮ้ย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 
นี่ไอ้เงาเนี่ยกูว่าไม่ใช่บอทหรอกไอ้ตัวเนี้ย
มันจะปีนมันปีนแล้ว นี่ปาไม่โดนเลย หลังเข้า อ๋อถอยทับทหารถอยทับ
The enemy siege tower has reached the walls.
ปิดหน้าบันได
The enemy siege tower has reached the walls.
ธนูหน้าธนูปะ
The enemy siege tower has reached the walls.
หน้าไม้ หน้าไม้นอนยิง นั่งยิง
The enemy battering ram has reached the gate.
หน้าไม้นั่งยิงอยู่ตรงไหน
ตรงนี้
It's been destroyed.
ปิงใหม่ได้ไหม
ได้
ปิงดิ บอกมาข้างนอกกันเนี่ย
วิ่งอยู่
ไหนวะ
วิ่งอยู่
ไหนวะอ๋อเห็นแล้ว
เอโดนยึด
ไม่แตกเลยเหรอวะ
เอไปแล้ว
We captured a point.
โดนแน่ โดนแน่บอกให้โดนแน่ถอยแล้วกูถอยแล้ว บีต้องไปช่วยเพื่อนบี
The enemy captured the point.
ขึ้นมาบีแล้วนะ
The enemy captured the point.
ระวังมึงโดนจีด้วยเดี๋ยวกูดู เดี๋ยวปล่อยบีไปเลยกันซีดิ
เพื่อนมันไม่ยอมปล่อยแต่เราก็ปล่อยไปเถอะ คนน้อยเกินอะบีอะ
ซี
มันเอาซีแล้วล่ะ
ไม่ถ้าซีมันแตกแล้วเราโดนไหลยาวเลยนะ
นั่นแหละไม่กลัว ไม่ไหว ซีไม่ไหว ซีเยอะเกินซีเยอะเกิน ทหารเราไม่มีซี
เติมไม่น่าทันนะ กลัว โอ้ไม่ทันไหวคอม
ถอยดีกว่าเฮียทหารผมกองเดียวไม่ไหว ถอยเลยพี่เอาทหารถอย
เพื่อนตายหมดเลยนี่โอ้โห
The enemy has captured.
พี่เอาสวิตช์มาใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเอาโล่ไป ทันไหมวะ เอารวมแล้ว ตั้งไงดีแนวตรงแนวยาว
รอมันเข้ามา
เอาตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย
ดันเข้าไป ดันเข้าไปอีกดันเข้าไปอีก
ดันแล้วเนี่ยดันมันไม่ไปแล้วเนี่ยดันไม่ไปแล้ว ต้องเล่นกองทัพโอ๊ย
โอ้โห
เฮ้ย โอ้ตายม้าแม่งเอ้ย ครับผมถอยแล้ว
มันตายเหรอ
ผมตายผมโดนม้าไถเมื่อกี้
The enemy captured the point.
มันม้าสวย สวย เก็บหนักอะมันอะ พอมาอ้อมหลังได้ไหมมันเล่นซ้ายวะรอบนี้
กำลังไป
ผมจะถามแป๊บ
หมดม้าหมด
โอ้
เฮ้ยเฮีย แม่งโล่ไอ้สัตว์ โล่เข้ามาบุกบวก ตายหมดละกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
กูแย่ว่ะ ทหารกูมันจะหมดกูต้องไปเรียก โอ้แย่แล้ว ไม่ทันทีนะ
ไม่ทัน
คือมีกูอยู่กองเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ หมดละ จบเลย โอ้โลใหญ่ ดันไปดิคอมถ้าพุ่งก่อนแล้วค่อยกด
The enemy's about to capture the
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เหยียบก่อนได้ไหมไอ้คอม ไอ้คอมเหยียบก่อนกูตายไม่ได้กูไม่ถึก
กำลังไป โอ้ มาแล้วผมเหยียบแล้วผมเหยียบผมเหยียบผมเหยียบ ผมต้องเรียกทหารมาเพิ่ม
โอ้เรียก
ถ่วงไว้
ต้องขึ้นไปตุ๋ยธนูมันวะ
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ ธนูตายหมดไหม เฮียเอาบีเพื่อต่อเวลาไอ้สัตว์
กูยื้อจัด
The enemy has captured point B.
Summons you. Scatter before my might. Together we stand. Child's play.
Unit skill is on cooldown. This unit skill is on cooldown. This unit skill is on cooldown. Unit skill is on cooldown.
เฮ้ย
This unit skill is on cooldown.
โอ้เฮียโดนเก็บ
This unit skill is on cooldown.
มา เอาไม่ใช่ มาผมดูนี่อยู่ ฝั่งเรา
นี่ assassin เนี่ยตัวจีนเนี่ย
ไอ้หมอนี่แหละชอบหลอยเฮีย
ลงมาซะ
อ้อมมันจะอ้อมไปตีธนูเราไอ้หมอนี่
ไม่ให้ไป
นี่ไง
ไอ้เหี้ยจากเหลือวิเดียวเราต้องยันไว้ไอ้คอน
สบายสบายใครมาตีโล่เพื่อนกูตาย เฮ้ยไอ้นั่นอ้อมไอ้นั่นอ้อมไอ้นั่นอ้อมดึงมันสวย
ดึงแล้ว
เฮ้ยโหไม่ฟิว แต่ก็ตาย โล่ใหญ่เหรอโล่ใหญ่กูเตะเฮ้ย
เนี่ยขนลุก ทำไมมันต้องเป็นด่านฝนตกตลอดเลย แต่ด่านนี้ฝนตกไม่ค่อยเห็นนะ
ปืน มันจะทำมันนี่ดิถ้ามันตกบ่อย
คิดว่ามันเอามาออกมาไหมมาออกมายังไงก็ออกนั่นไง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ออกมาก็ออกมาดิไม่กลัวอยู่แล้ว แต่กูว่ามันน่าจะออกประตูข้างว่ะ เฮ้ยไอคอมทุบมันก่อน อุ้ยโอ้โห
อุ้ยอะไรอะลูกธนูระเบิดเหรอ
อันตีมา อุดหน้าประตูหน้าประตูไอคอมตู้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  เอามาทุบหน้าประตูสิ
เอ้าไอ้เหี้ยใครอุกกาบาต
ไม่ได้ดั่งใจ
ปุ๊บปุ่ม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 
เอ๋ซินไหมกระโดดกระโดดละ
แม่ทัพแม่ทัพ เฮ้ยมีวอล์กเข้าประตู
ไม่เข้าไม่เข้า
ปีน ดึงมัน
โอ้ไม่ทันว่ะ
ไอ้เหี้ยหอกกูรีโลรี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  ตาย ไอ้ล่ะ หอกกูรีทันพอดี
เข้าไปข้างใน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 
โอ้โห
เอา จับไว้ เอาป้องกันป้องกันป้องกันแนวยืนแนวยืนแนวแนวแนว บับเข้าไปบับบับ
มึงป้องกันกูไม่ได้หรอก
เฮ้ยโอ้โหตกใจ
กูมีถีบ
นึกว่ามา <laughs> นึกว่าม้ามัน <laughs> นึกว่าม้ามันแอบมาข้างล่างมาตลอดเลยอย่างนั้นเหรอ
ทุบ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  หน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้ข้างบนหน้าไม้ข้างบน
ใช่เหรอ สะพานไม่ได้พังไหมไม่ได้พังหรอ
The right siege tower has reached the wall. Our battering ram is advancing.
ขวางเลยขวางเลย
The middle siege tower has reached the wall.
เอต่อดีกว่าไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าคอม ก่อนที่คนเราจะลดลงเหมือนเมื่อกี้
Team has captured
เราบุกแต่เราหันมาอีกที ทหารแม่ง
Ram has reached the gate.
400ต่อไอ้เหี้ย 1,000 อะน่ากลัวเกินอะ
น่ากลัวใช่ไหมล่ะผมเจอมาทุกเกมตอนแรกเล่น
ต้องไปช่วย ต้องไปช่วยเพื่อนอะ
The left siege tower has reached the wall.
แต่ เฮียสะดุ้งไปยึดไซต์ให้เราแล้ว เราก็จากการนี่เลยทหาร
เฮ้ย assassin ตัวนี้มัน
มันโดนผมปาหอกตายคาบันได
คอมเล่นตัวอะไรวะเอาโมโซชนให้ก่อนดิกูมีพุ่งอ่ะกูรอพุ่งจังหวะสองอ่ะ
ได้เฮ้ยใครวะตายซะ โอ้โซกูอยู่ไหนเนี่ย
ได้สิ
ตบมัน บับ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 
มึงเห็นเงาไฟข้างหลังไหมกูว่าจะรอจัดการ
เฮ้ยโอ้โหเฮียยิงหน้าไม้ไอ้เฮีย
ไม่รอแล้ว โอเคไม่เป็นไร มาแล้วไง ตามฐานกูไปเลย
เฮ้ยโอ้โห
ถอยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นแผนกดกลับมา
แล้วกูกด
กดกลับมาดินี่มันเป็น
กลับอยู่กลับอยู่กลับอยู่
มันไม่ใช่เป็นแผนหรอกกูกดผิด
โอ้ยแต่ก็ยิงมาเฮียเฮ้ยไอ้นี่จะหนีไอ้นี่จะหนี
ไม่เอาเงาสวิตช์มาก่อนดิ
Your team has captured point A.
เอาเงาสวิตช์มาให้หมด ไอยิงปืนนี่กูว่าต้องไปจัดการวะ เฮ้ย assassin ผู้หญิงตัวนี้นี่มันที่กระโดดกระโดดไหม
ไหนวะใช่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 
ใช่ไหม เฮ้ย เอาอะไรรอดอะ ตามเพื่อนละ มาวะ
เฮ้ยมาไม่สองกอง
ต้องเอาง้างสวิตช์มา
เสียงแม่งหน้าไม้ยิงมาเนี่ยป๊อแปะป๊อแปะเนี่ย
เพื่อนตายเหรอวะ ไม่เพื่อนไม่ตาย
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยมา หน้าไม้มันเอาถอยไปนู่นแล้ว
มันเอาขึ้นข้างบนวะ
มันเดินไปด้านล่าง
เดี๋ยวเอาโล่มากันให้นะ เอาโล่มาบังให้
เฮ้ยมันหันข้างยิงไอ้เหี้ยแสดงว่าแม่งมาข้าง มันเข้าข้างไอ้เหี้ยม้า
ไม่เป็นไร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 มาแล้วมาแล้ว ก็กวนตีนหน่อย
มันตีนไอ้เหี้ยม้าแม่งล่อกระสุนไอ้เหี้ยม้าปืน
หน้าไม้มึงหมุนช้ามันโยกไปโยกมา ให้มันยิงให้หน้าไม้มันยิงไปข้างหน้าได้ไหมเออ
ผม
ตอดพวกนั้นมา
เล็งอยู่ผมเล็งอยู่
มาแล้วรอบเนี้ยมาจริง หมดเป็น นี่
เดี๋ยวครึ่งกอง
ไม่ยิงอ่ะ
มันไม่ยิงวะไอ้เหี้ยหน้าไม้
โอ้โดนไฟไหม้แล้วโดนไฟไหม้แล้ว
มึงช้าจังวะ ไปเลยไปเลยไปเลยปล่อยหน้าไม้แม่งไอ้เหี้ย
บัฟมึงหมดมึงเจอกูบัฟมึงหมดมึงเจอกูไอ้หนู
เอาม้ามาถ่ายกูอีกแล้ว
เฮ้ย
เล่นกูแล้ว เล่นกูแล้วเหรอฮะ ไอ้เหี้ย ดีวะฮะ ช่วยด้วย มาดีวะ
Our team has captured Point C.
โอ้ตายจนได้ไอ้เหี้ย ฆ่ากูได้แล้วหนีเลยนะไอ้เหี้ย เซิร์ฟเดียวกันด้วย SR
Form up! As you command, get moving. Move it! You heard the order. Quickly now.
ยังอยู่ไหมมาไอ้เหี้ย มาดิ
มึงดูแคนนะ
เหี้ย กวนส้นตีน อ๋อมึงอยู่นู่นใช่ไหมมึงอยู่ในเต็นท์นู่นใช่ไหม
ลุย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 
ไอ้เหี้ยมาหน้าไม้ไอ้สัตว์
มีจีไหมอะไม่มีเหลือแล้ว
ให้มันเปลี่ยนมาเอาเป็นหน้าไม้แล้วโฮโมโซมาไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยเอ้ยโดนตัดตีนโอ้ หมด เหี้ยหมดกัน โอ้โหแล้วแม่งหน้าไม้นั่งตรงบันไดด้วย ไม่เก็บไม่ได้ด้วย แม่ทัพเข้าอยู่5ตัว
หุ้ย โอ้โหสร้างเป็นใหญ่นี่เลยเหรอ
ได้บอกว่ามันน่ากลัว
นี่มันสร้างปืนใหญ่นี่เลยเหรอ
มันน่ากลัวใช่ไหมล่ะบอกแล้ว
เอาถ่านไปอุดบันไดคอมเอาถ่านไปอุดบันได
ขุดอะไรผมเอาทหารธนูมา
เอ้าเขียวๆนี่ใครเนี่ย ดันไปดันไป เย้